โอเคค่ะ วันนี้จะมาแนะนำในส่วนของตัวอ่า Watch เจ็ด Series นะคะของเราแนะนำเป็นตัวนี้ Watch เจ็ด ของเรานะคะ มาพร้อมกับตัวขอบอลู armor อลูมิเนียมนะคะ การใช้งานทนความขีดข่วนได้เนาะแล้วก็ตัวเนี้ย chipset ตัวใหม่ค่ะ สาม นาโนเมตรนะคะ ใช้งานมากขึ้นเร็ว มากขึ้นกว่าเดิม สาม เท่าเลยนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับ Duo จี พี เอส นะคะ ตรวจอ่า จี พี เอส ได้แม่นยำเนาะแล้วก็ยังมาพร้อมกับในส่วนของตัวการใช้งานยาวนาน สี่สิบ ชั่วโมงเลยนะคะ
อืม
แล้วก็ตัวเนี้ยยังมาพร้อมกับในเรื่องของฟังก์ชัน เอ ไอ ที่ทำงานควบคู่กับตัว Watch ได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัววัดอัตราการนอนหลับได้นะคะ หลับลึกหลับตื้นของเราเนาะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวอ่าการออกกำลังกายของเรานะคะ วัดความดัน วัด อี ซี จี ได้นะคะ คะแนนในส่วนของตัวเราใช้พลังงานของแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาสามารถวัดให้ได้ด้วยเนาะ
อืม
แล้วก็ตัวนี้มาในเรื่องของตัวอ่าดีไซน์แบบใหม่นะคะ ใช้งานได้อ่าทุกสไตล์เนาะ ใช้งานง่ายๆเลย ถ้าเปลี่ยนสายอะค่ะ ก็แค่คลิกออกมาอย่างเดียวเนาะ แล้วก็ตัวเนี้ยยังมาพร้อมกับในเรื่องของตัวสามารถจ่ายเป็นอ่า wireless ได้นะคะ
อืม
สามารถจ่ายผ่านตัว True อ่า เค ที ซี บี บีแอล
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จ่ายแบบไร้สายได้ด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็ตัวนี้ก็ยังมาพร้อมกับตัววัด อี ซี จี วัดคลื่นหัวใจได้อีกด้วยนะคะการใช้งาน
อืม ความดงความดันมีเหมือนเดิมนะความดัน
หลากหลากหลายเลยใช่ค่ะ วัดมวลร่างกายอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย
วันนี้มีโปรอะไรบ้างครับ
ตอนนี้ของหน้าร้านจะจัดโปรโมชั่นลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะคุณพี่ <laughs> สามารถซื้อควบคู่กับตัว Flip ตัว Fold ซีรีส์ตัวใหม่ของเราได้เลยค่ะ